สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะครับวันนี้นะครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง Note Family ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับนะครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ซิมเน็ต TOT นะครับ Thunder เก้าเก้าเก้า นะครับเน็ตรายปีนะครับไม่ลด speed นะครับไม่จำกัดจำนวนข้อมูลการใช้งานนะครับใช้งานได้ หนึ่ง ปีเต็มเลยทีเดียวนะครับหรือ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับจะเป็นความเร็วอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed เลยนะครับก็ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละพื้นที่ นะครับและก็ราคานะครับของอินเทอร์เน็ต TOT นะครับ Thunder เก้าเก้าเก้า นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ใช้งานได้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับหรือว่า สามร้อยหกสิบห้า วันครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ TOT Thunder เก้าเก้าเก้า นะครับว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทของ TOT นะครับมันสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับหรือสามารถดูคลิปวิดีโอนะครับดูคอนเทนต์อะไรได้บ้างนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตนะครับ Thunder เก้าเก้าเก้า ของ TOT นะครับโอเคครับพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับโอเคครับท่านผู้ชมครับนะครับอันดับแรกนะครับผมก็จะทำการทดสอบนะครับ วัด speed นะครับหรือว่า test speed อินเทอร์เน็ตนะครับว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมันมีความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับสำหรับการใช้งานแบบปกติของผมนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะไม่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับศัพท์เทคนิคใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผมทดสอบเนี่ยนะครับเป็นการทดสอบการใช้งานจริงนะครับในระดับ User นะครับก็อันดับแรกนะครับผมก็จะทำการทดสอบนะครับโดย test speed อินเทอร์เน็ตดูนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เจ็ด แปด เก้า นะครับถึง สิบ เมกอะไรประมาณนี้ครับ ก็สำหรับผมนะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดหก เมกนะครับก็ถือว่าเป็นความเร็วที่ใช้ได้เลยทีเดียว นะครับสำหรับตัวผมนะครับผมพอใจนะครับสำหรับ ความเร็วในประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมก็จะทำการทดสอบนะครับโดยการ ปล่อยอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าเปิด hotspot นะครับให้กับเครื่องอื่นได้ลองใช้งานดูนะครับว่า ประสิทธิภาพนะครับมันจะเป็นอย่างไร นะครับถ้าเกิดว่านะครับในถ้าเกิดว่าเราแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับจากเครื่องหลักของเรานะครับที่ใช้ซิม Thunder เก้าเก้าเก้า นะครับแชร์อินเทอร์เน็ตไปให้เครื่องอื่นนะครับดูสิครับว่าเครื่องอื่นเนี่ยนะครับจะมีความเร็วอินเทอร์เน็ตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคครับตอนนี้นะครับก็เชื่อมต่อสัญญาณได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test speed ที่เครื่องนี้ดูนะครับ อ่ะเป็นใช้แบบนี้แล้วกัน นี่นะครับนี่ก็เป็นความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับที่ ผมแชร์ออกมาจาก เครื่องหลักของผมนะครับที่ใช้ซิม Thunder เก้าเก้าเก้า นะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับก็ อยู่ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้เร็วไปกว่าหรือช้าไปกว่า เครื่องหลักมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าความเร็วเนี่ยมันจะ drop ลงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ความเร็วในการอัปโหลดนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับความเร็วในการอัปโหลดเนี่ยมันจะไม่ใช่จุดเด่นนะครับของซิมตัวนี้นะครับเพราะว่าความเร็วในการอัปโหลดมันค่อนข้างช้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าความเร็วโดยทั่วไปนะครับสำหรับการอัปโหลดเนี่ยมันมักจะช้ากว่าความเร็ว ในการดาวน์โหลดอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ อินเทอร์เน็ตบางเจ้านะครับก็ให้ความเร็วที่เท่ากันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ให้บริการ นะครับเฉลี่ยนะครับอยู่ที่เจ็ดเมกนะครับเฉลี่ยเจ็ดเมกโดยประมาณสูงสุด แปดจุดห้าเก้า เมก โดยประมาณนะครับความเร็วของการอัปโหลดนะครับอยู่ที่ สูงสุดนะครับในการอัปโหลด สองจุดห้า เมกนะครับแล้วก็เฉลี่ยนะครับอยู่ที่สองเมกนะครับโดยประมาณนะครับก็ใช้งานที่เครื่องหลักนะครับของผมใช้เป็นเครื่องนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับเป็นแท็บเล็ตนะครับผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับหรือว่า Hotspot นะครับกับเครื่องหลักเครื่องนี้นะครับที่ใช้ซิม Thunder เก้าเก้าเก้า โอเคครับการทดสอบ นะครับสำหรับการ test speed นะครับก็จะประมาณโอเคครับสำหรับการทดสอบการใช้งานจริงนะครับในการดูวิดีโอนะครับใช้แท็บเล็ตนะครับเป็นตัวทดสอบนะครับแล้วก็ผมก็จะแชร์นะครับออกจากเครื่องนี้ เช่นเดิม นะครับก็ อันดับแรกนะครับผมก็จะดูนี่เลยครับ ไลฟ์สดนะครับการแข่งขันฟุตบอลเจลีก
นัดสุดท้ายอ่านัดปลายฤดูกาลที่แล้วที่แล้วใช่
นะครับก็สามารถดูได้แบบ
อ่าแต่ว่าก็เป็นสกอร์ที่เขาชนะโยโกฮาม่าเอฟซีในนัดเปิดสนามนะในในฤดูกาลนี้นะซัปโปโรนี่เวลายิงใครชนะขาดขาดเนี่ย
ปกตินะครับนี่นะครับ ความเร็ว ความละเอียดนะครับอยู่ที่หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนะครับนี่ครับ
แหมมันเข้าตาใช่ครับนะครับแต่ว่า
เป็นข้อดีนะเป็นข้อดี
เป็นข้อดีแต่ว่าความสม่ำเสมออาจจะยังมีน้อยใช่ครับ
ความละเอียดนะครับในคลิปนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งพันแปดสิบพีนะครับและก็เป็น
ถ้าเกมหลังสุดของคอนซาโดเลซัปโปโรครับ
คลิปไลฟ์สดด้วยนะครับ
อาลูวันครับก็เมื่อกลางสัปดาห์
นี่ครับ ก็สามารถใช้งานนะครับแล้วก็ดูวิดีโอแบบ
ก็เสมอใช่ไหม
เสมอแอนเลอร์แล้วก็กอดคอนเข้ารอบ
ไลฟ์สด แบบนี้นะครับได้แบบลื่นๆเลยนะครับ
นะครับในฐานะเป็นรองแชมป์กลุ่มคือเกมนั้นถ้าเกิดซัปโปโรชนะได้จะเข้ารอบในฐานะแชมป์
ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไร นะครับ
เป็นแชมป์
กลุ่ม
ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการทดสอบนะครับโดยการ ดูคลิปวิดีโอแบบปกตินะครับที่ไม่ใช่คลิปวิดีโอแบบถ่ายทอดสดนะครับ ดูคลิปของ พี บี แล้วกันนะครับ ดูที่ความละเอียดนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นี่ครับก็สามารถใช้งานได้ ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการดูคลิปวิดีโอบน YouTube นะครับสำหรับความเร็วอินเทอร์เน็ต เจ็ดแปด เมกนะครับของ ที โอ ที ต่อมานะครับเรามาทดสอบนะครับการดูบอลผ่านแอป Trueid ที วี กันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมเปิดไปที่ช่อง อ่า True Premier League ฟุตบอลหนึ่งนะครับ
ก็หวังว่ามันจะ
True Premier ฟุตบอลหนึ่งครับขออภัย
ในเกมได้ครับ
เดี๋ยวผมขอเลือกความละเอียดก่อนนะครับ
Okay.
ความละเอียดสูงสุดนะครับของ Trueid นะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับความเร็วแบบนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการทดสอบการใช้งานจริงนะครับของ ซิมเน็ต Thunder เก้าเก้าเก้า นะครับของ ที โอ ที นะครับการดู YouTube นะครับหรือว่าการดูคอนเทนต์นะครับผ่านแอป Trueid นะครับก็สามารถที่จะดูคอนเทนต์พวกนี้นะครับได้แบบลื่นๆเลยนะครับไม่ติดปัญหาอะไรนะครับสำหรับความเร็วเน็ตประมาณนี้นะครับของผมนะครับความเร็วเน็ตเฉลี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมกนะครับบางทีก็ถึง สิบ เมกนะครับแต่ว่าการใช้งานของผมเนี่ยนะครับผมเคยไปใช้งานที่ในพื้นที่อื่นนะครับก็ปรากฏว่านะครับการใช้งานนะครับความเร็ว Max Speed นะครับทะลุถึง ห้าสิบ เมกเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นนะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่การใช้งานนะครับ จะใช้งานอย่างไรนะครับก็ต้องศึกษาดูก่อนนะครับก่อนที่จะใช้งานนะครับว่าพื้นที่ที่เราจะใช้งานนั้นนะครับมันสามารถใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับยังไงก็ต้องศึกษาก่อนใช้งานนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับในส่วนของโซเชียลต่างๆนะครับก็สามารถใช้งานได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือว่า ไอ จี นะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหานะครับไม่ติดขัดแต่อย่างใดนะครับคลิปทั้งหมดนะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับหากท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ